ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของช่องสายปั่นขยันซอยทุกๆท่านด้วยนะคะอ่าวันนี้เจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องแปลกใจนะคะช่วงนี้ก็อยากจะยึดเหลือเกินนะคะช่องนี้มาเป็นช่องของหนูเองนะคะเนาะอ่าแล้วก็ตามที่สัญญากันไว้นะคะคือวันนี้จะมาเล่นทุนที่หนักหน่อยกันแล้วกันเนาะทุนห้าร้อยคะแนนนั่นเองนะคะเพราะว่าส่วนมากช่องนี้ก็จะเป็นทุนน้อยนะคะเนาะมาขอแหวกแนวหน่อยกันแล้วกันนะคะก่อนจะไปรับชมกันยังไงฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้ช่องสายปั่นขยันซอยกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอเปิดเบสสี่สิบห้าก่อนกันแล้วกันเนาะอ่าไปค่ะ โอเคโชคดีนะคะอ่ายังฟันให้อยู่นะ สวยงามค่ะมาดาบช่องแรกว่าไงจ๊ะ โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วนะอีกอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเออไปต่อค่ะ เฮ้ยก็ไปได้นะ ฟันทุกดอกด้วยนะคะแต่ฟันอยู่สามช่องเองนะคะเนาะ <laughs> อ่ะไปค่ะ ไปเลยลูกไปเทอร์โบหน่อยกันแล้วกันนะคะโอ้ยไปลูก บึ้มโอเคสวยงาม โชคดีนะคะยังได้อยู่ยังได้อยู่อืม ลองดูนะคะว่าทุนห้าร้อยคะแนนของหนูนี้จะรอดหรือไม่นะคะเพราะว่าส่วนมากมาทำทุนน้อยๆแล้วก็ไม่ค่อยกล้ากดสักเท่าไหร่นะคะอ่ะลองมาทุนห้าร้อยกันหน่อยนะว่าหนูจะกล้ากดหรือเปล่านะคะอ่ะไปต่อสี่สิบห้า สวยงามค่ะองุ่น ซ้ำเข้าไป อ่า ลักไก่หกสิบหนึ่งทีมือเต็มเครื่องเอ้ย นี่นี่นี่ลักไก่หนึ่งทีนะคะอ่าพอลักไก่ติดแล้วนะคะขอขยับลงเหมือนเดิมนะคะสี่สิบห้านะคะป่ะ หูโบนัส อู้โบนัสวิ่งผ่านพี่น้องจ๋า มาสิอืมอ่าโชคดีไปยังให้หนูอยู่นะโอ้ดีเลยนึกว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้วนะคะเนาะอ่ะ โอเคมาไปต่อเลยกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะพาลักไก่อีกสักหนึ่งรอบนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆไป โอเค ซ้ำไปสี่สิบห้า อ่ะรอบนี้เหมือนเดิมขยับขึ้นหกสิบหนึ่งที เอ้ยเอาติดด้วย <laughs> ซ้ำอีกหนึ่งทีหกสิบบึ้มเอ้ยอ่าถ้าฟันอย่างนี้แสดงว่าหกสิบก็ต้องมาสิคะ เออไปต่อค่ะหกสิบ บึ้มเต็มเครื่องเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เอออุ้ยลักไก่ถ้าลักไก่ติดแบบนี้บ่อยๆลักไก่บ่อยๆก็แล้วกันนะคะเนาะ <laughs> หกสิบซ้ำไป โอ้สิงโต เจ้าประคุณรุนช่องเอ้ยไปลูกไปหกสิบอือองุ่นว่าไง โอ้เรียกองุ่นพี่มงมาเฉยเลยหกสิบเอ้ยโลสวยงามค่ะบึ้มบัมค่ะ เอาโอเคองุ่นได้ต่อนะคะ free spin ว่าไง พี่หมียิ้มแฉ่งมาเลยนะเออ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะวนเวียนอยู่ที่เท่าทุนสวยงามเอาโอเค เต็มเครื่องไปหนึ่งที่ พี่หมีไม่น่ามาดักไว้เลยนะคะอ่าไปต่อหกสิบ อ่าหกสิบไปได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะเนาะอ่ามาเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ็ดสิบห้าซ้ำไปเออเจ็ดสิบห้าซ้ำไปวะซ่านโอ้ยลักไก่เจ็ดสิบห้าเออเอาเขาอยู่พี่น้องเอ้ยสวยงามลูกเอา free spin จ้า อืมห้าฟรีสิบฟรีว่าไงบึ๊บเกือบแล้วพี่น้องจ๋าอ่าวันนี้หนูมาที่ทุนห้าร้อยคะแนนนะคะอ่าสักหนึ่งเท่าหรือสองเท่าของคะแนนที่เราพกมาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเออ โอ้โหนี่หรือคือ free spin ที่เรารอคอย <laughs> บอกฟันยังเลยพี่น้องฟันอีกเทื่อเดียวอุ้ยตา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 ยเอ้าบ่เป็นยังบ่เป็นยังอย่างน้อยก็ได้เพิ่มมาที่ห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะคะเออ บึ๊บอือเจ็ดสิบห้าลืมดูนะคะไม่ใช่อะไรนะคะลืมลด bet นะสุดท้ายแล้วก็เข้าให้หนู <laughs> โอ้ยสวยงาม free spin อีกแล้วอ่ะ เอาดิเออสิบฟรีจ้าเออสวยงามยี่สิบไปเลยไหมโอ้โห มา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 ดูหน่อยก็แล้วกันนะคะถ้าแตกแล้วพอนะคะเนาะถ้าดันทุลังไปต่อหมดแน่นอนนะคะ มาดูสิบ free spin กับ bet เจ็ดสิบห้ากันหน่อยรอบนี้ โอเคฟันให้หน่อยลูกเออนิดๆหน่อยๆก็เอาสวยงามค่ะ อือสวยงามลูกจ๋าบึมบัมสารบัมเฮอีกแล้วเออ <laughs> อ่ะโอเคมา หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนจะถึงหรือไม่นะคะสวยงามค่ะ เออถ้าถึง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนถือว่าหนูทำได้นะตามเป้านะเออ <laughs> เอ้ยสวยงาม เอ้ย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 ไปต่อลูกอีกสี่รอบสุดท้ายจ้ามา เออสวยงามมันต้องฟันแบบนี้ลูกน่ารักที่สุดเลยนะคะโอเค มาสามรอบสุดท้ายฟันให้หนูหน่อยบึ๊บบับบึ๊บบับสวยงามโลก โอ้โหโอ้โหเร็วไปนะเอออย่างน้อยก็เพิ่มมาที่เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนพี่น้อง พันหก ไปแล้วเจ็ดสิบห้าซ้ำเออได้อยู่ โอ้โหเอาเอาเอาไปต่อเจ็ดสิบห้าสวยงามค่ะโลมา โอเคได้องุ่นนะคะมีต่อไหมลูกอือสวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะคะเอา free spin อีกแล้วพี่น้อง bet เจ็ดสิบห้า free spin บ่อยแต่หือ สามรอบติดพี่น้องกดเทื่อเดียวโอ้โหมามาดูรอบนี้สี่ free spin กับ bet เจ็ดสิบห้าหน่อยก็แล้วกันนะคะสวยงามนี่ เอาเป็นไงล่ะ เออมันต้องอย่างนี้สิลูก มาไปต่อ อือหือ โอ้ยโอเคนะคะ ตามเป้าที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ คือ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอปัดเศษ สวยงามมันยังปัดไม่ได้ ถ้าลายกำลังเข้าแบบนี้นะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวดันไปลองดูจะถึง สองพัน หรือไม่นะคะ ไปต่อ เจ็ดสิบห้า สวยงามค่ะ เออซ้ำ โอ้ โอ้โหลาย ซ้ำไป เอ้ย โอ้ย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 ไปต่อ ซ้ำ อือซ้ำ โอ้โห พี่น้องจ๋า เต็มที่แล้ว หนูทำเต็มที่แล้วนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ <laughs> ไม่อยากไปต่อเลยนะ เออ ถ้าไปต่อนี่หนูไม่เหลือแน่เลยอ่ะ เออ อ่ะ ลองปัดเศษหน่อย เออ ซ้ำไป เอ้ย ดูสิ ดูสิ ขนาดแค่ปัดเศษนะคะเนาะ เออ ไปต่อลูก เออ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆจ๋านะ ถือว่าทำได้นะคะ ถือว่าแตกด้วยนะคะเนาะ ได้สองเท่าของคะแนนที่พกมานะคะเนาะ อ่า ไปต่อ อื้อหือ ปัดเศษก่อน ปัดเศษ ปัดเศษ ปัดเศษให้มันเบิด มา สามสิบ สุดท้ายค่ะ ไปลูกไป เออ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ช่องสายปั่นขยันซอยกันด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญเลย ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ